เปิดประเด็นข่าวค่ะ สามชาติกดดันยูเครน พร้อมลอยแพทุกเมื่อ อังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศส จี้เซเลนสกี้เปิดหน้าเจรจารัสเซีย ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าว อาร์ ที News รายงานว่าสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และเยอรมนี เสนอข้อผูกมัดด้านอาวุธและความมั่นคง เพื่อเป็นหนทางในการเริ่มการเจรจากับรัสเซีย สมาชิกยุโรปที่มีอำนาจมากที่สุด สาม รายของนาโต้ร่วมกันสนับสนุนแผนการที่มีเป้าหมายเพื่อผลักดันให้ยูเครนเจรจากับมอสโก หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานเมื่อวันศุกร์อ้างว่าฝรั่งเศสและเยอรมนีสนับสนุนความคิดริเริ่มของอังกฤษ และได้แนะนำให้ประธานาธิบดีวลาดิมีร์เซเลนสกี้พูดคุยแล้วแม้ว่าเขาจะปฏิเสธก็ตาม ภายใต้ข้อเสนอนี้เคียฟจะได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์จากชาติตะวันตกมากขึ้น แล้วก็ได้รับการรับประกันความปลอดภัยเสมอกับการเป็นสมาชิกของนาโตแม้ว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสจะเรียกร้องอย่างเปิดเผยต่อสาธารณะว่าการโจมตีทางทหารซึ่งผลักดันแนวรบรัสเซียถอยกลับไปสู่หนทางการเจรจา เขาแนะนำเซเลนสกี้เป็นการส่วนตัวว่าให้ตัดสินใจอย่างรอบคอบตามคำกล่าวของเจ้าหน้าที่ที่ได้พูดคุยกัน ในช่วงอาหารค่ำที่พระราชวังเอลิเซ่เมื่อต้นเดือนนี้มาครงและนายกรัฐมนตรีโอลาฟชอลของเยอรมนีบอกกับเซเลนสกี้ว่าเขาจำเป็นต้องเริ่มพิจารณาการเจรจาสันติภาพ ลอนดอน ปารีส และเบอร์ลิน จะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบันทึกนี้ เราย้ำอยู่เสมอว่ารัสเซียต้องไม่ชนะ แต่นั่นหมายความว่าอย่างไร หากสงครามยืดเยื้อนานพอกับความรุนแรงนี้ ความสูญเสียของยูเครนก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะทนได้ เจ้าหน้าที่อาวุโสของฝรั่งเศสกล่าวกับวารสาร และไม่มีใครเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถกอบกู้ไครเมียกลับคืนมาได้ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ ริชี ซูแน็กได้จัดทำแผนเพื่อเป็นช่องทางสนับสนุนเซเลนสกี้เพื่อให้เคียฟเข้าถึงอุปกรณ์ทางทหารขั้นสูง และได้รับอาวุธและกระสุนที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะมีการพิจารณาในการประชุมสุดยอดของนาโตในเดือนกรกฎาคม การประชุมสุดยอดของนาโตจะต้องมีข้อเสนอที่ชัดเจนต่อยูเครน รวมทั้งผลักดันให้เซเลนสกี้ได้รับชัยชนะทางการเมือง ที่เขาสามารถจะนำเสนอประเด็นดังกล่าวเหล่านี้ได้ และเพื่อเป็นแรงจูงใจในการเจรจาด้วยเจ้าหน้าที่อังกฤษที่ไม่เปิดเผยชื่อกล่าวกับสื่อว่าหากมอสโกเห็นว่าตะวันตกพร้อมที่จะสนับสนุนเคียฟมากยิ่งขึ้น ก็จะมีแนวโน้มว่าจะขวางรัสเซียไม่ให้ชนะได้ เจ้าหน้าที่กล่าวเสริม ฝรั่งเศสและเยอรมนีสนับสนุนความคิดริเริ่มนี้และมองว่าเป็นวิธีการเพิ่มความมั่นใจให้กับยูเครน และเป็นแรงจูงใจในการเริ่มเจรจากับรัสเซีย ตามการระบุของเจ้าหน้าที่ที่ไม่เปิดเผยชื่อจากทั้งสองประเทศ แผนของซูแน็กไม่รวมถึงการส่งกองกำลังนาโต้ประจำการในยูเครน หรือการเสนอคำมั่นมาตรา ห้า ของเคียฟในการเข้าแทรกแซงในกรณีที่เกิดการโจมตี เจ้าหน้าที่กล่าว แอนดริว เมลนิก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของยูเครนกล่าวว่าเป็นก้าวแรกที่ดีแต่เคียฟต้องให้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจนว่าจะไม่รวมกับสมาชิกนาโต้ ซึ่งเป็นทางออกเดียวสำหรับสันติภาพที่ยั่งยืน เมื่อวันศุกร์กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียระบุเงื่อนไขสำหรับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการทูต ซึ่งรวมถึงตะวันตกที่ยุติการจัดหาอาวุธและทหารรับจ้างให้แก่เคียฟและยูเครนกลับคืนสู่ความเป็นกลาง หลังจากการปลอดทหารและปลดแอก ในขณะเดียวกันเยนส์ สโตเทนเบิร์ก เลขาธิการนาโต้กล่าวว่ารัสเซียกำลังชนะสงครามโลจิสติก ซึ่งไม่ชัดเจนว่ากลุ่มที่นำโดยสหรัฐจะสำรองอาวุธและกระสุนให้กับยูเครนได้มากน้อยเพียงใด เซเลนสกี้ปฏิเสธการเจรจาใดๆกับมอสโก ได้กล่าวเมื่อวันศุกร์ว่าไม่มีอะไรจะพูดถึงและไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้น
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม